จากการที่ผมอาจจะสื่อสารคลาดเคลื่อนไปเมื่อช่วงเช้าว่า กรณีสิบตำรวจตรีนราวิทย์นะครับที่โดนศาลพิพากษาจำคุกเนี่ยครับ ข้อที่จริงจริงแล้วเนี่ยหลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ย ผู้ต้องหารายเนี้ยเขาอุทธรณ์คำสั่งศาลชั้นต้นนะครับเพราะนั้นยังไม่ได้มีการ จำคุกจริงๆนะครับอยู่ระหว่างอุทธรณ์อยู่ตอนนี้กลับมาทางคดีวินัยที่ทางบชน ดำเนินการเนี่ยเบื้องต้นมันเป็นคดีประมาททางบชน ตรวจสอบแล้วเนี่ยอยู่ระหว่างตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับซึ่งกรรมการสืบสวนการสืบสวนข้อเท็จจริงก็จะต้องประกอบกับ คำสั่งศาลเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะต้องรอคำสั่งศาลถึงที่สุดว่าจะมีโทษจำคุกหรือไม่ถ้าเกิดถ้ามีโทษจำคุกถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็ทางคดีวินัยก็ต้องล้อตามคำสั่งศาลนะครับก็จะปลดออกไล่ออกก็ว่ากันไปตาม คณะกรรมการนะครับก็ผมก็ต้องขอกราบขอโทษที่อาจจะสื่อสารคลาดเคลื่อนเนื่องจากรับข้อมูลมาเบื้องต้นก็คิดว่า ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วตรวจสอบก็ว่ามีการจำคุกแล้วแต่ก็จริงยังไม่ได้มีการ ถึงที่สุดจำคุกนะครับก็ต้องขอกราบขอโทษทางพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแต่ไงก็ตามขอยืนยันนะครับว่าคดีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าทางตำรวจเนี่ยดำเนินการ รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ ฟ้องผู้ต้องหารายนี้ทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ เบื้องต้นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าศาลมีการ มีคำสั่งลงโทษผู้ผู้ต้องหารายนี้จริงๆนะครับก็อยู่ระหว่างอุทธรณ์ของของผู้ต้องหาอยู่ครับขอบคุณครับ